สวัสดีเจ้ายายนวลชวนกินข้าวเจ้ากินข้าวมื้อบ่ตอนเนาะบ่ตอนก็คือบ่แลงนะเจ้า <laughs> กินข้าวตอนข้าวแลงนะเจ้า จะสตอที่เฮาย่าคลิปก่อนนั่นนะเจ้ากินสตอแล้วก็น้ำพริก แล้วก็แกงจืดเจ้า แกงจืด แตงลายแตงลายนี่ก็คือแตงไทยนะคะแกงจืดแตงไทย ค่ะก่อนจะกินข้าวนะคะเราก็กินน้ำคลอโรฟิลก่อนค่ะ โอเค นี่กินสตอ รสชาติอร่อยแซ่บสตอค่ะสตอเม็ดใหญ่ อร่อยสมบูรณ์มากเลย อ่ำ อร่อย ขยับนิดหน่อยนะคะขอโทษเจ้าสุมาเจ้า ต้องเห็นหน้าขึ้นเนาะ อร่อย เอาเลยกินเลย กินเลย อร่อย เขาไม่อยากโชว์หน้าไม่เคยยังงงคนเดียวหน้าด้านเขาอ่ะ <laughs> อย่างเป็นเบาหวานกินนี่ใบมะยม นี่น้ำพริกนี่น้ำพริก ใบมะยม น้ำพริกนะกินกับน้ำพริก มันก็ ฟ้าเพิ่งเดินทางมาถึง กินข้าว ข้าวโพดดูดิ ปลูกเองนะเนี่ย ปลูกเอง ไร้สาร เปิ้นบ่ฮ้องข้าวโพด เปิ้นฮ้องข้าวสาลี สะเดา คนเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานต้องกินนะ สะเดา จิ้มกับน้ำพริก พริกเผาเมื่อกี้ก็กินได้นะ พริกเผา กินได้ อร่อย หน่อไม้ หน่อไม้ หวาน อร่อย ถั่วก็ปลูกเองค่ะ ปลูกเอง มีแต่สะตอ ผลิตไม่ทัน เป็นแค่สองพวงปีนี้ โอเคเจ้า ก็จะกินข้าวต่อแล้วนะ กิ๋มปากกิ๋มคอ <laughs> กิ๋มหมาเจ้า เดี๋ยวให้กิ๋นต่อ อันอีกก่อนนะเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามยายนวลตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย